เป้ยออกมาโพสต์แล้ว มาดูเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับกรณีของเป้ยปานวาดกับอดีตเพื่อนอย่างหนิงปณิตา ถ้าใครที่ได้รู้จักเป้ยเราจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าเธอนั้นมีภาพลักษณ์ออกในแนวนางร้าย เพราะที่ผ่านมาละครแต่ละเรื่องที่ได้รับมาจะเล่นแต่บทนางร้ายมาโดยตลอด แต่แท้จริงแล้วเธอนั้นเป็นคนอ่อนโยน น่ารัก ใครก็ต่างชื่นชมในตัวเธอกันทั้งนั้นสำหรับในเรื่องของอดีตเพื่อน เมื่อก่อนพวกเขาสนิทกันมาก อยู่แก๊งเดียวกันมาโดยตลอด แต่ไม่รู้ว่ามีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ต้องแยกตัวออกมา ตอนนี้เป้ยได้แยกออกมาสักพักแล้ว แต่คนไม่ค่อยได้พูดถึงประเด็นนี้กันสักเท่าไหร่ พอผ่านมานานแล้วพอสมควร จนหนิงได้ไปออกรายการแฉอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีพิธีกรถามถึง เธอถึงจะพูดออกมา แต่สิ่งที่เธอพูดนั้นกลับทำให้กระแสตีกลับเข้าตัวเธอ มีชาวเน็ตหลายคนต่างไม่เห็นด้วย ถึงอย่างไรก็ตาม เรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยมีใครรู้ดีไปกว่าพวกเขา อย่าเพิ่งไปตัดสินกันค่ะ ทุกคนล้วนมีผิดได้ถูกกันเสมอ อะไรที่สามารถปล่อยผ่านไปได้ สมควรจะปล่อยผ่านบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูโพสต์ล่าสุดของเป้ย รู้เลยว่าเธอนั้นเศร้าแค่ไหน เพราะที่ผ่านมาเธอก็ยังบอกว่าขับรถผ่านหน้าบ้านทีไรก็ยังคงคิดถึง เอาเป็นว่าไปตามดูโพสต์ของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ